ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่สองร้อยเก้าสิบสาม ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวถมรรคศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะ วิภูสนฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิฆหนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบทสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมกันนั้นก็คงร่วมกันศึกษา ในพระธรรมคำสอนที่เป็นไปตามลำดับแม้ในแต่ละหมวดของการเจริญกรรมฐานต่างๆก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะโดยนัยยะของความเป็นผู้มีปัญญากล้าความเป็นผู้มีปัญญาน้อยและตามลำดับด้วยว่าเมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้วหากยังไม่สามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จในขั้นตอนนั้นๆได้ก็จะมีนัยยะเป็นลำดับไปด้วยเหตุนี้ในการศึกษาพระสัทธรรมในเรื่องของธาตุกรรมฐานในครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะจึงเป็นเรื่องที่ค่อยๆเป็นไปตามลำดับเพื่อให้เข้าถึงอุปจาระฌานเท่านั้นค่ะในส่วนตรงนี้จึงไม่ได้ขยายในลักษณะอื่นๆมากมายแต่หากต้องการจะศึกษาในเรื่องของสมถะคู่กับวิปัสสนาก็จะเป็นอีกนัยยะหนึ่งแต่ในที่นี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะจึงขอให้มีความเข้าใจร่วมกันให้ตรงกับวัตถุประสงค์ในการศึกษาในแต่ละหมวดในแต่ละหมู่นะคะซึ่งตรงนี้เราจะสังเกตเห็นว่าแม้จะทรงตรัสในเรื่องของความเป็นสภาพธรรมนะคะคือธรรมะที่เป็นลักษณะของรูปรู้ได้อย่างไรก็เป็นสภาพที่ไม่มีเจตนาเป็นอัพยากฤตว่างเปล่าว่างเปล่าจากอะไรว่างเปล่าจากความเที่ยงว่างเปล่าจากความสุขว่างเปล่าจากความเป็นอัตตาและที่สุดนั้นคือว่างเปล่าจากความงามแต่เป็นเรื่องที่มุ่งเน้นให้น้อมจิตน้อมปัญญาไปสู่ความเป็นธาตุเป็นลักษณะที่มีอาการของธาตุนั้นๆที่ทรงแสดงไว้โดยเฉพาะเพื่อแยกให้เห็นว่ามิใช่สัตว์มิใช่บุคคลตัวตนเราเขาใดๆแต่เป็นเพียงสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นนะคะซึ่งมีนัยยะหลากหลายตามลักษณะของธาตุนั้นธาตุดินก็มีอยู่ยี่สิบอาการแปลกแตกต่างกันออกไปในเรื่องของสีในเรื่องของสันฐานในเรื่องของทิศในเรื่องของโอกาสปริเฉทซึ่งไม่ปะปนกันเลยนั้นเนี่ยนะคะจึงเป็นเรื่องที่ควรใส่ใจในลักษณะนี้เพราะเน้นเพื่อให้ก้าวไปสู่ความสงบถึงขั้นอุปจาระนั่นเองค่ะจึงกล่าวลักษณะต่างๆนั้นโดยย่อเพื่อเน้นหนักให้พิจารณาโน้มน้อมโอนเอนจิตไปในลักษณะของความเป็นธาตุซึ่งมีลักษณะเฉพาะเฉพาะของธาตุนั้นๆค่ะในขณะนี้เราได้ศึกษากันไปแล้วในผมขนเล็บฟันหนังมาจนถึงในเรื่องของไตหัวใจและตับไปเรียบร้อยแล้วค่ะขณะนี้ก็ขึ้นลักษณะของธาตุดินในอาการที่สิบสาม คือบรรดาพังผืดทั้งหลาย พังผืดที่ปกปิดตั้งหุ้มหัวใจและไตอยู่ พังผืดที่ไม่ปกปิดรวบรัดเนื้อภายใต้หนังในสรีระทั้งสิ้น พึงกำหนดในพังผืดนั้นว่าในเนื้อที่บุคคลเอาผ้าเก่าห่อไว้ เนื้อหารู้ไม่ว่าเราถูกผ้าเก่าพันไว้ แม้ผ้าเก่าก็หารู้ไม่ว่าเราพันเนื้อไว้ ฉันใด ไตและหัวใจ และเนื้อในสรีระทั้งสิ้น ก็ฉันนั้นหารู้ไม่ว่าพังผืดปกปิดเราไว้ แม้พังผืดก็หารู้ไม่ว่าเราปกปิดไตหัวใจและเนื้อในสรีระทั้งสิ้นไว้ ธรรมะเหล่านี้เว้นแล้วจากการใส่ใจและพิจารณากันและกัน ชื่อว่าพังผืดดังบรรยายมานี้ ได้แก่ส่วนหนึ่งโดยเฉพาะในสรีระนี้ เป็นสภาพไม่มีเจตนา เป็นอัพยากฤตว่างเปล่า มิใช่สัตว์ แข็งกระด้าง จัดเป็นปฐวีธาตุ ซึ่งลักษณะของพังผืดที่ปกปิดอวัยวะ ที่สำคัญเอาไว้นะคะ ดังเช่นกล่าวไปแล้วคือหัวใจไตเหล่านี้เป็นต้น อันนี้ก็คือเป็นลักษณะธาตุดินที่แข็งแรงเพื่อป้องกันอวัยวะเหล่านั้นไม่ให้ได้รับอันตราย แต่แม้พังผืดเองก็ไม่ได้รู้ว่าหน้าที่ของมันคืออะไร และมันห่อหุ้มอะไรเอาไว้ ส่วนของหัวใจและไตซึ่งถูกพังผืดห่อหุ้มเอาไว้ และเป็นตัวป้องกันมันเอาไว้นั้น มันก็ไม่ได้รู้อะไรเลย ต่างก็เป็นส่วนหนึ่งในสรีระทั้งสิ้น และไม่รู้ซึ่งกันและกัน ว่าต่างก็มีหน้าที่ซึ่งกันและกันอย่างไร ธรรมะเหล่านี้จึงเป็นอะไรคะ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตนเราเขา ไม่มีเจตนา มีแต่ลักษณะอาการของมันคือเป็นปฐวีธาตุค่ะ มันไม่รู้นะคะว่าแม้มันเป็นปฐวีธาตุนั้นก็ต้องอาศัยธาตุสามที่เหลือเกื้อกูลให้มันอยู่ได้ อันประกอบด้วยอาโปเตโชวาโย ธาตุสามเหล่านี้ก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ร่วมกันกับปฐวีธาตุ ตัวปฐวีธาตุเองก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ร่วมกันกับธาตุทั้งสามที่เหลือนั้น ต่างก็เป็นไป ด้วยเหตุด้วยปัจจัยเป็นสิ่งที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขาจึงเป็นไปในลักษณะทำตามกิจตามหน้าที่โดยไม่รู้เลยจึงไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนเราเขาใช่ไหมคะเป็นแต่สักว่าธาตุและไม่มีเจตนาใดๆมีอาการแข็งกระด้างการน้อมปัญญาไปในลักษณะนี้นั้นแล้วน้อมระลึกตรึกตรองไปในส่วนแห่งกายที่มันอยู่ตามลักษณะที่กล่าวเอาไว้ว่ามันพันเนื้อเอาไว้พันเนื้ออะไรบ้างพันเนื้อหัวใจเนื้อไตและเนื้อที่เป็นสรีระอื่นๆการที่ในตรงนี้นั้นเราจะไม่กล่าวอะไรมากมายก็ด้วยเหตุว่าบุคคลที่มีปัญญาระดับหนึ่งเมื่อท่านน้อมในลักษณะของความเป็นธาตุด้วยอาการอย่างนี้อย่างนี้จึงสามารถเข้าถึงอุปจาระฌานได้ค่ะแต่ในลักษณะที่เพิ่มรายละเอียดในลักษณะเพิ่มขึ้นนั้นก็เป็นลำดับต่อต่อไปนั่นเองนะคะเราจึงต้องเข้าใจในลักษณะเนื้อหาของพระธรรมซึ่งเป็นการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงธรรมในลักษณะ แต่ละหมวดแต่ละหมู่จึงมีลักษณะของการอธิบายที่แตกต่างกันออกไปนะคะเน้นให้เข้าถึงธรรมตามประสงค์ในแต่ละเรื่องซึ่งขณะนี้เน้นเพื่อให้เข้าถึงอุปจาระสำหรับผู้มีปัญญาไม่แก่กล้าจึงไม่กล่าวในเรื่องของรายละเอียดอื่นๆซึ่งหากไม่สามารถเข้าถึงธรรมตามประสงค์ได้ท่านจึงขยายในรายละเอียดอื่นๆค่ะเนื้อพังผืดนั้นเนี่ยเราคงเคยสังเกตนะคะจะแทรกอยู่ในส่วนของเนื้อเยื่อต่างๆรวมทั้งในอวัยวะภายในซึ่งจะมีเนื้อเยื่อส่วนนี้หุ้มห่อเอาไว้ซึ่งจะเป็นลักษณะของส่วนที่เหนียวและหากเอามาตากแดดเอาไว้จะแข็งมากอาการของธาตุดินนั้นจะปรากฏชัดเจนในข้อสามร้อยยี่สิบสี่ข้อสิบสี่ม้ามตั้งอาศัยข้างที่สุดแห่งกระพุ้งท้องในข้างซ้ายแห่งหัวใจ พึงกำหนดในม้ามนั้นว่า ในก้อนโคใหม่ตั้งอาศัยข้างที่สุดช้างข้างที่สุดช้างก็หารู้ไม่ว่าก้อนโคใหม่ตั้งอาศัยเราอยู่ก้อนโคใหม่ก็หารู้ไม่ว่าเราแนบติดข้างที่สุดช้างอยู่ชั้นใด ข้างที่สุดกระพุ้งท้องก็หารู้ไม่ว่าม้ามแนบเราอยู่แม้ม้ามก็หารู้ไม่ว่าเราตั้งแนบข้างที่สุดแห่งกระพุ้งท้องอยู่ฉันนั้นธรรมะเหล่านี้เว้นแล้วจากการใส่ใจและพิจารณากันและกันชื่อว่าม้ามดังบรรยายนี้ได้แก่ส่วนหนึ่งโดยเฉพาะในสรีระนี้เป็นสภาพไม่มีเจตนาเป็นอัพยากฤตว่างเปล่ามิใช่สัตว์จัดเป็นปฐวีธาตุเน้นลักษณะอยู่เสมอนะคะว่าธรรมะเหล่านี้เว้นแล้วจากการใส่ใจและพิจารณากันและกันมันเป็นรูปธาตุนะคะมันไม่ใช่นามธรรมที่จะไปรู้สิ่งนู้นสิ่งนี้ได้และมันว่างเปล่าจากความเที่ยงความงามความสุขความเป็นอัตตาตัวตนมันจึงมิใช่สัตว์นะคะมิใช่บุคคลดังที่เราเคยคิดว่าเป็นส่วนนั้นของเราส่วนนี้ของเราม้ามของเราอาศัยอยู่ที่กระพุ้งท้องข้างซ้ายแห่งหัวใจอะไรเหล่านี้เป็นต้นไม่ใช่นะคะท่านเปรียบเหมือนอะไรเหมือนในก้อนโคมัยตั้งอาศัยข้างที่สุดช้างช้างก็คือช้างข้าวช้างอะไรเหล่านี้เป็นต้นข้างที่สุดช้างก็หารู้ไม่ว่าก้อนโคมัยนั้นตั้งอาศัยเราอยู่เพราะไอ้ก้อนโคมัยนี้ในที่นี้คือม้ามนั้นเป็นลักษณะก้อนสีคล้ำนะคะตั้งอยู่แล้วแนบติดข้างที่สุดช้างอยู่ด้วยเลยซึ่งช้างหรือส่วนของกระพุ้งท้องนั้นมันก็ไม่รู้นะคะว่ามีเจ้าก้อนม้ามหรือที่ท่านเทียบว่าก้อนโคมัยนั้นมาแนบมันอยู่แม้ม้ามก็ไม่รู้ว่ามันไปตั้งแนบที่สุดข้างแห่งกระพุ้งท้องด้านซ้ายมาทำความรู้จักม้ามในทางโลกโลกกันนิดหนึ่งนะคะม้ามเป็นอวัยวะในร่างกายสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีรูปทรงเรียวรีคล้ายเมล็ดถั่วเป็นอวัยวะที่ขจัดเชื้อโรคและเซลล์เม็ดเลือดแดงที่ตายแล้วออกจากกระแสเลือดม้ามจะอยู่บริเวณช่องท้องส่วนบนใต้กระบังลมทางซ้ายและอยู่ใกล้กับตับอ่อนและไตด้านซ้ายถูกยึดติดไว้กับเยื่อบุช่องท้องม้ามมีขนาดแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลโดยในวัยผู้ใหญ่ม้ามจะมีความยาวประมาณสิบสามเซนติเมตรหรือประมาณห้านิ้วและจะมีความกว้างประมาณสิบเซนติเมตรหรือประมาณสี่นิ้วและหนาประมาณ สามจุดแปด เซนติเมตร และมีน้ำหนักประมาณสองร้อยกรัม หลอดเลือดที่เข้าสู่ม้ามคือหลอดเลือด splenic artery และเลือดจากม้ามจะไหลเข้าสู่ตับ หน้าที่ของม้าม หนึ่ง ป้องกันและทำลายพวกจุลินทรีย์ สอง ทำลายเม็ดเลือดแดงที่หมดอายุแล้ว สาม เป็นที่เก็บสะสมโลหิตประมาณ สามร้อยห้าสิบ ซีซี สี่ สร้างเม็ดโลหิตขาว คือโมโนไซต์กับลิมโฟไซต์และสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงในรายที่เป็นโรคโลหิตจางอย่างรุนแรง โรคของม้าม อาการหลายชนิดมีผลต่อม้าม เช่นอาการม้ามโตผิดปกติ อาการนี้เป็นอาการที่บอกถึงการมีแบคทีเรีย ปรสิต หรือไวรัสติดเชื้อในร่างกาย เช่นเชื้อวัณโรค เชื้อมาลาเรีย ข้อต่ออักเสบเป็นต้น โรคนี้ยังอาจเกิดจากโรคตับแข็งได้ด้วย อาการม้ามที่ทำงานผิดปกติ หรือทำงานมากเกินปกติ โรคนี้ทำให้การกำจัดเซลล์เม็ดเลือดแดงเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งส่งผลให้เกิดโรคโลหิตจางแทรกซ้อนขึ้นมา นอกจากนี้ภาวะม้ามเลือดออก อาจชี้ถึงภาวะโลหิตจาง และการขาดธาตุเหล็กอีกด้วย และมะเร็งในม้าม อาการต่างๆนั้นมีมากมายนะคะ โรคเหล่านี้ก็เป็นโรคที่เกิดจากอุตุเป็นสมุฏฐานบ้าง อาจจะมีกรรมเป็นสมุฏฐานบ้าง และนั้นหมายถึงว่าอวัยวะส่วนนี้ก็เกิดจากกรรมนั้นเองนะคะ เราทั้งหลายก็รู้แล้วว่าลักษณะของธาตุดินที่เกิดจากกรรมนั้นไม่ใช่อาศัยกรรมอย่างเดียวจึงจะเป็นไปได้นะคะ แต่ก็เป็นเพียงปฐวีธาตุมิใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ